โรคเก๊าท์คือโรคข้ออักเสบชนิดหนึ่งที่พบได้บ่อย เกิดขึ้นในทุกเพศทุกวัย ผู้ป่วยโรคนี้มักมีอาการปวดที่เกิดขึ้น บวมแดงและแสบร้อนข้อต่างๆในร่างกาย แต่ส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นที่ข้อนิ้วหัวแม่เท้า โรคเก๊าท์สามารถกำเริบได้ทุกเวลา การดูแลโรคเก๊าท์ช่วงที่มีข้ออักเสบ 1. ช่วงที่มีอาการปวด รับประทานยาแก้ปวดพาราเซตามอลหรือยาแก้ปวดอื่นๆ 2. ให้ยาลดการอักเสบ 3. ช่วงที่มีการปวดให้พักและดื่มน้ำมากๆ เพื่อป้องกันการตกตะกอนของกรดยูริก ใช้สเปรย์ทองไพโรจน์ฉีดพ่นบริเวณที่ปวดบวมเพื่อลดอาการปวดและลดการอักเสบ